ทุ่มมาหาลูกด่วนตอนนี้เลยนะครับคุณเคบ้านหนองตุ้มมาหาลูกด่วนนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้บอสกำลังจะเปิดตัวนะคะพี่น้อง อุ้ยแบบสวยแบบจึงเด้อ
คนอุบลท่านไหนมาส่งเสียงเลยแล้ว
สวยมากนะคะวันนี้ โอเคนะคะ
ช่วงนี้ไม่เป็นการเสียเวลาครับขอนำพาทุกท่านพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน เจ้าของผลงานเพลงหมาและลูก
เพียงมันเน็ตนา เพลง ก็ยังสู้ทน ดัง นกน้อยบิน อยู่บน โนนบันเทิง ไกลกันจากนี้แต่ไกล เมืองยโส ธรที่อำเภอ ก้าวสู่ถนน บันเทิง ด้วยแรงใจของแม่น้อย ก้าวสู่ ถนน บันเทิง ด้วยแรงใจของแม่ คอยเชียร์ สวัสดีค่ะ เสียงพี่น้องเซกาหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ ขอบคุณรอยยิ้มจากพี่น้องแฟนๆค่ะ เธอแห่งใจรักในด้านเสียงเพลงจะบรรเลงเพื่อแฟนไม่ห่างหายจะสืบสานตำนานหมอลำไทยจงจำไว้ในใจของมวลชน คนไม่สิ้นแรงศรัทธา จะแก้กล้าหัวใจนำไทยจะผู้กองความรักจะสิ้นใจ ชีพมาลายไม่ใครมรดก จะแล้วเรา จะแล้วเรา จะแล้วเราเดินเส้นทางไม่ได้ จะแล้วเรา จะแล้วเรา จะแล้วเราเดินเส้นทางไม่ได้ คงมันไม่รักจริง บอกเรายินเสียงประนามคำสะท้อเป็นอีกแหล่งหมอลำฝากใจรอชื่อตะตอคือแพรวพราวแสงทอง บอกความรักของดวงใจ กับเพียงใจของแฟนที่ส่งมา จะเก็บดาวรักใครไม่ใคร ขอศรัทธาคงมัน แหวจะแล้วเรา จะแล้วเรา จะแล้วเราเดินเส้นทางไม่ได้ จะแล้วเรา จะแล้วเรา จะแล้วเราเดินเส้นทางไม่ได้ ไม่ยอมแพ้ในโชคและชะตา กายอ่อนล้าแต่ใจบ่หวั่นไหว จะยืนอยู่คู่แฟนตลอดไป ขออย่าได้ใจจะจากกัน จะฝ่าฟันแม้มีอุปสรรค เพื่อมีรักแฟนเพลงที่คอยหนุนจะเก็บภาพแรงใจไว้เป็นทุนขอขอบคุณแฟนๆที่คอยเชียร์จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวใจจะดังไม่ได้แต่จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวใจจะดังในใจ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว จะแพรวพราวเป็นแสงทองในใจของพี่น้องแฟนๆค่ะ ไม่ยอมแพ้ในโชคและชะตา กายอ่อนล้าแต่ใจบ่หวั่นไหว จะยืนอยู่คู่แฟนตลอดไป ขออย่าได้ใจจะจากกัน ฝ่าฟันแม้มีอุปสรรค เพื่อมิตรรักแฟนเพลงที่คอยหนุนจะเก็บภาพแรงใจไว้เป็นทุนขอขอบคุณแฟนๆที่คอยเชียร์จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวไปจะดังไม่ได้แต่จะแพรวพราวจะแพรวพราวจะแพรวพราวไปจะดังในใจ แดนเซอร์ยิ้มสวยๆค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่จากน้องค่ะ ขอบคุณทุกความรักความเมตตา เสียงปรบมือกำลังใจจากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงค่ะ พี่น้องเซกา พี่น้องบึงกาฬนาฮักคือเก่ามาอย่างแน่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวเมื่อนี้เมื่อไหร่มาผู้เดียว
มากับไผ
มากับสัตว์เลี้ยงสองตัว
โอ้ย
พี่ลุย มึงมาเอากับผมมึงคือยากเลยลุย
หาบ้องวันนี้อากาศหนาวอยู่ขัดไปกรุงเทพนี่ก็ยังใส่มาได้
สวยมาก
ขอลองเด้อเห็ดผมน้อยาแต่สิอย่าไปนั่งขี่เด้อ
เป็นหยัง
ไม่ได้จุกขี่เจ้าของเลย วันนี้ต้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพนี้ใจดีค่ะ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน ขอบคุณไปยังพ่อบานสะพานเมืองค่ะและที่สำคัญวันนี้ขอกราบน้อมนมัสการพระคุณเจ้าผู้เป็นบรมประธานฝ่ายสงฆ์นะคะเมื่อนี้ทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะได้มีโอกาสมารวมทำบุญน้ำพี่น้ำน้องค่ะพี่น้องชาวเซกาเฮาเนาะขอบคุณหลายๆค่ะยังรักและคิดถึงเหมือนเดิมขอบคุณพี่น้องที่ให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวแนวอยากแนวกินมีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวนัวๆอยากย่อดากแม่ครัวดมเด้
อุ้ยแสบอีหลีแม่ อ่า